မြန်မြန် မြန်မြန် เร็วเร็ว မြန်မြန်လာ မြန်မြန်လာ มาเร็วเร็ว မြန်မြန် แปลว่าเร็วเร็ว လာ แปลว่ามา မြန်မြန်လာ มาเร็วเร็ว မြန်မြန်လုပ် မြန်မြန်လုပ် ทำเร็วเร็ว မြန်မြန် แปลว่าเร็วเร็ว လုပ် แปลว่าทำ မြန်မြန်လုပ် ทำเร็วเร็ว မြန်မြန်သွား ไปเร็วเร็ว မြန်မြန် แปลว่าเร็วเร็ว သွား แปลว่าไป မြန်မြန်သွား မြန်မြန်သွား ไปเร็วเร็ว မြန်မြန်ယူ เอาเร็วเร็ว မြန်မြန် แปลว่าเร็วเร็ว อยู่ แปลว่าเอา မြန်မြန်ယူ เอาเร็วเร็ว မပေးသွားဘူး မပေးသွားဘူး ไม่ให้ไป မပေးဘူး แปลว่าไม่ให้ คำที่ว่าသွား แปลว่าไป မပေးသွားဘူး แปลว่าไม่ให้ไป မပေးသွားဘူး ไม่ให้ไป မပေးယူဘူး မပေးယူဘူး ไม่ให้เอา မပေးဘူး แปลว่าไม่ให้ อยู่ แปลว่าเอา မပေးယူဘူး ไม่ให้เอา မပေးလုပ်ဘူး ไม่ให้ทำ မပေးဘူး แปลว่าไม่ให้ လုပ် แปลว่าทำ မပေးလုပ်ဘူး ไม่ให้ทำ နှစ်ခုစလုံး နှစ်ခုစလုံး ทั้งสองอัน နှစ်ခုစလုံးယူ เอาทั้งสองอัน နှစ်ခု แปลว่าสองอัน နှစ်ခုစလုံး ทั้งสองอัน อยู่ แปลว่าเอา နှစ်ခုစလုံးယူ เอาทั้งสองอัน နှစ်ခုစလုံးယူသွား เอาไปทั้งสองอัน နှစ်ခုစလုံး แปลว่าทั้งสองอัน อยู่ แปลว่าเอา သွား แปลว่าไป อยู่သွား แปลว่าเอาไป နှစ်ခုစလုံးယူသွား เอาไปทั้งสองอัน နှစ်ခုစလုံးယူလာ เอามาทั้งสองอัน နှစ်ခုစလုံးแปลว่าทั้งสองอัน ယူလာแปลว่าเอามา နှစ်ခုစလုံးယူလာ เอามาทั้งสองอัน ကုန်ပြီ ကုန်ပြီ หมดแล้ว စားကုန်ပြီ กินหมดแล้ว စားแปลว่ากิน ကုန်ပြီ แปลว่าหมดแล้ว စားကုန်ပြီ กินหมดแล้ว ရောင်းကုန်ပြီ ขายหมดแล้ว ရောင်းแปลว่าขาย ကုန်ပြီ หมดแล้ว ရောင်းကုန်ပြီ ขายหมดแล้ว သွားကုန်ပြီ ไปหมดแล้ว သွားแปลว่าไป ကုန်ပြီ แปลว่าหมดแล้ว သွားကုန်ပြီ ไปหมดแล้ว မရှိတော့ဘူး မရှိတော့ဘူး ไม่มีแล้ว မရှိဘူးแปลว่าไม่มี မရှိတော့ဘူးแปลว่า ไม่มีแล้ว မပေးတော့ဘူး ไม่ให้แล้ว ပေးแปลว่าให้นะคะ မပေးတော့ဘူး ไม่ให้แล้ว မယူတော့ဘူး แปลว่า ไม่เอาแล้ว อยู่ แปลว่าเอา မယူတော့ဘူး แปลว่า ไม่เอาแล้ว မယူတော့ဘူး ไม่เอาแล้ว ခက်တယ် ခက်တယ် ยาก ခက်လား ခက်လား ยากไหม မခက်ဘူး မခက်ဘူး ไม่ยาก တအားခက်တယ် တအားခက်တယ် ยากมาก တအားခက်တယ်။